ฝนตกอีกแล้ว เหมือนจะต้องออกหาปลาอีกแล้ว น้ำเริ่มมาอีกแล้ว น้ำเริ่มเข้าสวนแล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้จะพาไปทงเบ็ดอีกนะครับ ต่อจาก คราวที่แล้วเบ็ดไปทงปลาดุกลำพันมาเบ็ดหายไปคันเหลือ 11 คัน เดี๋ยวเราจะพาไปทงกันที่สวนนี่แหละ วันนี้น้ำท่วมฝนมาอีกแล้ว ไปครับ นี่นะครับถึงแล้วครับ ที่หมายของเรา ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมเกี่ยวเหมือนเดิม ปักง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ตามโคนมังคุดนี่แหละ ถ้ามีตัวก็ได้กิน นี่นะครับ เอาง่ายๆ หากินกันไป ตามภาษาชาวบ้าน คนบ้านนอกก็หากินแบบนี้แหละ ขั้นที่สอง เอาลึกๆหน่อยกันน้ำลด นี่นะครับคันสุดท้ายแล้ว 11 คันคันที่ 11 ปักคันสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันอีกทีก็ตอนค่ำๆครับ เดี๋ยวค่ำๆเราจะมาดูกัน เรียบร้อยครับคันสุดท้าย เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกู้เบ็ดกันว่าจะได้ปลาไหม ไปดูกัน โหน้ำแห้ง น้ำลดอ่ะ ดูสิ ดินโผล่เลย ทางเข้าสวนโผล่แล้ว ปลาอะไรกระโดดตัวเล็กๆ ตายเบ็ดเราจะโผล่พ้นน้ำไหมเนี่ยอย่างนี้ดีฝ่า ว่า เบ็ดอยู่สูงขนาดนั้น ไม่มีอะไรกินเลย ดูสิเหยื่อยังอยู่ไหม เหยื่อยังอยู่ เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวปักลงไปข้างล่างหน่อย นี่มาไว้ข้างนี้ นี่แหละ คันแรกก็อดซะแล้ว คันที่สองล่ะเป็นยังไง ว่าอันนี้มีกินแต่ไม่ได้ จะเปลี่ยนเหยื่อก่อน น้ำลดน้ำลด จะได้ไหมเนี่ยคืนเนี้ย เงียบเชียวอุ้ยนู่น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 นี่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  ปลาอะไร อุ้ยปลาช่อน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  ยกเลยยกทั้งเบ็ดเลย นี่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  ว้าว กลืนเบ็ดด้วยโอ้แจ๋ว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 ลูกไปล็อกแล้ว นี่ ตัวแรกของคืนนี้โอ้โห ตัวแรกตัวแรกโอ้ยเลือดออก ลูกไปล็อกแล้ว เก็บทั้งนี้เลย ไว้ทั้งเบ็ดเลย แค่นี้ก็รู้แล้ว หมดแล้วคันสุดท้ายแล้วคืนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ได้แต่ขยะ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อไว้รอบนี้รอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งดึกๆเพราะว่าน้ำมันลดละ น้ำลดละคงจะปักไว้ไม่ได้ถึงเช้า งั้นรอบนี้ก็ได้แค่นี้แหละได้ตัวเดียว เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีรอบดึกครับ 4-5 ทุ่ม กลับแล้วครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มฝาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดรอบ2กันว่าจะได้อะไรมาบ้างไหมเพราะรอบแรกได้มาตัวเดียวจะน้อยไปหน่อยไปดูกันเลย ฮะเบ็ดอยู่บนบกนู่นนะ ตอนแรกก็อดอีกแล้ว อดอีกแล้ว นู่นนู่นอุ้ย ทำไมไม่กินเบ็ดวะ อุ้ยปลาเยอะๆอุบับหมดเลย เห็นไหม อุ้ยหรือเราปลาเบ็ดสูงไป เนาะ อุ้ยถ้ากินเบ็ดกันเมื่อกี้ดีเลยอะ ไม่กินเลยอะ สองคันแล้วอด ฝนก็จะมาละ เบ็ดอยู่ไหนวะหรือปลาลากไปแล้ว เฮ้ย นู่นอยู่ข้างบนนู่นหมดเลย อยู่บนบกหมดเลยนี่ โธ่ จะไปหาในน้ำ เบ็ดอยู่บนบกหมดละ 4 คัน 5 คันแล้วยังไม่ได้เลย เฮ้ย นู่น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  เฮ้ยเฮ้ยปลาดุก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  อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกใจมันจะดิ้นทีเดียวหลุดนะเดี๋ยวจะดึงทีเดียวขึ้นบกเลย นี่ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มากใหญ่ นี่ครับนี่ครับรอบสอง รอบสองตัวใหญ่มากปลาดุก ดุกอุย ดุกอุยตัวใหญ่มากใส่สอบก่อน แจ๋ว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  เฮ้อลูกไปร้องอีกแล้ว ก็ยังชั่ว ขั้นที่8อด ทงเบ็ดสวนมังคุดก็ยังได้นะ ไม่ต้องไปหาตามทุ่งตามนาที่ไหนละ เฮ้ยนู่นนู่นอันนู้น อันนู้นเหมือนก็จะติดเว้ย เหมือนปลาอยู่บนบกเว้ย สรุปก็ รอบแรกได้ปลาช่อนไป1ตัวรอบ2ได้ปลาดุกอุย1ตัว ก็2ตัว2รอบรอบละตัวสรุปก็ลูกไม่ล็อกแล้ว กลับบ้านละ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ